ภาพยนตร์ระทึกขวัญเชิงจิตวิทยาอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ดูเพลินโคตรสนุก และโคตรเมื่อย เพราะว่าผมดันปวดกล้ามเนื้อพอดีกับ Blink Twice ซิกอันตราย
ตื่นเร็ว ตื่นสิตื่น รู้สึกว่าเรากำลังลืมอะไรหลายเรื่องเลย โอเคแต่ว่า ได้ยังไง
เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลยครับ เขามีประเด็นที่ชัดเจน สื่อสารออกมาชัดเจน แถมยังมอบความสนุกความตื่นเต้นความตลกร้ายให้ผมอีก เขาเล่นกับแผลใจของตัวละครได้โคตรดี แถมใช้มุกตลกแบบร้ายๆที่ชวนงุนงงมาให้ด้วยนะครับ พร้อมยังให้เราเห็นถึงการกดขี่ โดยมิชอบและการใช้อำนาจที่น่ากลัว อีกทั้งยังสื่อถึงความไม่เท่าเทียมทางเพศได้ดีด้วยครับ จะเห็นได้จากการกระทำคำพูดตัวละครเลยครับ อีกทั้งยังเห็นการสื่อความเป็นผู้หญิงได้ดีอีก เขานำเสนอประเด็นหลักได้ยอดเยี่ยมมากครับ เล่นกับความทรงจำการหลงลืมได้โคตรโดนใจผมจริงๆ แถมประเด็นเหล่านี้ครับผมก็ไม่ค่อยเจอในหนังด้วยนะ ถือว่า แปลกใหม่เลยครับนะโลกภาพยนตร์ผมไม่ค่อยได้เจอเลยนะใน ไอประเด็นเหล่านี้เนี่ย วิธีที่เขาใช้นำเสนอเนี่ยวิธีที่เขาเล่าเองก็ใหม่ด้วยครับ เขาเล่าเกี่ยวกับตัวละครที่ถูกมองว่าไร้ตัวตนได้ดีมากทำให้บทหนังมันดูแข็งแรงสดสุดแล้วก็สดใหม่สุดๆและมันยังเป็นหนังที่ช่วยสะท้อนมุมมองของฝ่ายหญิงได้ดีมากครับมันช่วยให้เราได้เห็นว่าสังคมนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยุติธรรมกับเพศหญิงเท่าที่ควร ยิ่งบริบทที่ตัวละครกล่าวยิ่งชัดเจนเลยครับว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรเหมือนเป็นการระบายแทนผู้หญิงหลายต่อหลายคนที่พบเจอประสบการณ์แย่ๆเลยครับ ส่วนพล็อตหนังก็ดีน่าสนใจและน่าติดตามครับเขาวางปริศนาได้น่าหลงไหลมากชวนลึกลับและซับซ้อนพอควรครับทำให้คนดูครุ่นคิด ตามตัวละครครับมีการตั้งคำถามและหาคำตอบตามตัวละครอีกทั้งยังมีมิติที่น่าค้นหานะครับกับการตั้งคำถามให้คนดูได้คิดถึงการหลงลืมความทรงจำที่สร้างผลกระทบต่อจิตใจได้ยอดเยี่ยมมากครับ ไม่ใช่แค่นั้นพอเราได้รู้คำตอบของปริศนาในเรื่องแล้วเนี่ย เขาก็เฉลยออกมาทุกอย่าง แบบ ว้าว นรกมากๆครับนรกแตกสุดๆไปเลยเขาใช้จังหวะการเฉลยที่โคตรคมคายสุดๆ ทำให้ผมชอบมากๆกับวิธีการนำเสนอของหนังเรื่องนี้ครับ มันเป็นหนังที่ทำให้ผมจดจ่อมีสมาธิกับมันสุดๆแรกๆในใจก็คิดว่า เป็นหนังที่เข้าถึงยากนะแต่ไม่ใช่เลยครับมันคือหนังที่เข้าใจง่ายมากทุกคนดูได้สบายๆมากๆครับไม่ต้องมานั่งคิดเยอะแปลความหมายเยอะเหมือนหนังรางวัลครับหรือหนังอาร์ตเลยถึงผมไม่ชมมาขนาดนี้นะแต่ก็ใช่ว่าจะมีส่วนที่ผมไม่สังเกตเห็นนะครับคือซีนปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ยเมายาเนี่ยผมว่าเขาใช้เวลาเล่าตรงนี้เยอะเกินไปนิดนึง อีกทั้งตัวละครเองก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่ได้บอกและกล่าวถึงเลยครับ รวมทั้งที่ไปที่มาของน้ำหอม ความลับของเกาะนั้นอีกก็เขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะ รวมไปถึงที่ไปที่มาและปมของตัวละครบางส่วนด้วยเช่นกัน แต่นั้นก็ไม่ใช่ปัญหามากครับ เพราะว่าหนังก็มอบความบันเทิงที่ดีให้ ซีนตลกก็มีตลกฮาๆแบบเปิ่นเปิ่นก็มี แบบร้ายๆก็โดนนะครับ แต่ยอมรับครับว่าส่วนที่ผมชอบจริงๆเนี่ยคือตอนท้ายที่แม่งแก้แค้นได้เดือดมากครับ แอบสะใจด้วยซ้ำและประทับใจน่าจดจำมากๆหลายฉากเลย และก่อนจบก็ตบหน้าเราด้วยการหักมุมที่สุดพีคอีกครับ ทำผมถึงกับอุทานว่าเฮ้ย เอาจริงดิ เลยครับ ส่วนการใช้จิตวิทยาในหนังก็ทำมาดีนะ ดีมากๆเลยเขาให้เราได้เห็นเลยว่าการหลงลืมมันเป็นยังไงในเชิงจิตวิทยานะครับ แล้วก็ในเชิงความเป็นจริง ทำให้ผมได้เห็นประสบการณ์อันเลวร้ายของตัวละครนะครับ และเข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะลืม เพราะเมื่อเราได้มองถึงโลกความเป็นจริงเลยว่าเราเองก็มีเรื่องที่อยากลืมมันไปเหมือนกันนะครับ บางครั้งการลืมก็ช่วยลดทอนความเจ็บปวดในจิตใจ และบางครั้งการลืมก็ช่วยให้เราได้ตัวตนเราคนใหม่มา แต่สำหรับบางคนอาจจะทำเพื่อหลีกหนีความเป็นจริงครับ เอาเถอะครับ การลืมมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียปะปนกันไปนั่นแหละครับ ชื่นชมเลยครับ ไอเดียดีเลยนะ เล่นกับความหวาดกลัวในจิตใจ แล้วก็ความทรงจำที่ดีได้ได้ขนาดนี้เนี่ย ถือว่าโอเคมากๆครับ และยังนำเสนอออกมาร่วมสมัยอีก เป็นหนังที่โอเคเลย แล้วยังสามารถกระจายบทบาท airtime ตัวละครได้ดีด้วยครับ ส่วนนักแสดงเขาแสดงออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับ แถมเคมีนักแสดงก็ค่อนข้างเชิดจูนเข้ากันได้ดี ทำให้รับส่งบทกันและกันได้ดีครับ ไม่ว่าจะแชนนิง เททัม แล้วก็นาโอมี่ แอกกี้ครับ พวกเขาทั้งสองถ่ายทอดอารมณ์ตัวละครและ inner ได้ถึงคนดูมาก โดยเฉพาะคุณนาโอมี่แสดงได้เข้าถึงบทบาทตัวละครมากครับ เธอถ่ายทอดบทบาทของเธอได้ยอดเยี่ยม ทำให้คนดูมีอารมณ์ร่วมไปกับเธอได้เก่งมากๆ แชนนิงในลุคนี้บทนี้ไม่รู้ทำไมนะครับ ผมรู้สึกว่าเท่จังวะ เขาถ่ายทอดลักษณะนิสัยของตัวละครได้โคตรเท่เลย เป็นคนที่เหมาะกับบทนี้สุดๆเลยครับ ส่วนสุดสวยอย่างเอเดรียอาโชนาเนี่ย คนนี้ก็ยอดเยี่ยมครับ ถ่ายทอดตัวละครได้ดี คำพูดที่เธอพูดออกมามันทรงพลังมาก คงเพราะว่า inner ที่เธอมีด้วยแหละมั้ง แล้วก็ฝีมือการแสดงอีก ทำให้บริบทช่วงหนึ่งของเธอค่อนข้างทรงพลังสุดๆเลยครับ นักแสดงสมทบท่านอื่นก็ดีเหมือนกัน มีการวาง airtime และน้ำหนักที่โอเคเลย ไม่มีใครโดดเด่นเกินใครนะครับ ถือว่าสมดุลทุกตัวและทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากครับ ทั้งคุณเลวอน ฮอก ไซมอนเล็กซ์ อาเลีย ชอลคัต และอีกหลายคนเลยครับ ซึ่งจำไม่ได้แล้ว ส่วนงานสร้างเองก็ทำออกมาดีครับ การใช้เสียงเพื่อสื่อถึงความไม่น่าไว้ใจเนี่ย ใช้สื่อสัญญาได้ดี มีการใช้มุมกล้องแบบหนังอาชญากรรมที่น่าประทับใจครับ รวมถึงสถานที่ location เองก็น่าสนใจ ดูสวยงามน่าสนใจ การเซตฉากก็ทำมาดีครับ มันเหมือนกรงขังหรูๆสบายๆเลย มันให้ความรู้สึกนั้นเลยครับ แนะนำเลยครับว่าดีกว่าที่ผมคาดไว้เยอะ แรกๆก็คาดหวังแหละครับว่าแค่เออมันอาจจะสนุกและดี แต่พอได้ไปดูเออ เฮ้ย มันไม่ได้ดีธรรมดาแต่มันดีเยี่ยมเว้ย หนังแม่งดีเยี่ยมเลยนี่หว่า มีซีนน่าจดจำเยอะแยะมากมายครับ ผมว่าคนดูต้องชอบแน่ๆกับหนังดีแบบนี้ เอาคะแนนไปเลยครับ แปดจุดห้า เต็มสิบ การลืมคือของขวัญเต็มสิบครับ และขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงจุดนี้ด้วยนะครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าพูดดีขัดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดๆไปครับ ดูหนังให้สนุกนะครับผม Adios ครับ
เราต้องรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น กระพริบตาสองครั้งที่ฉันมีอันตราย
เออไม่นะ อย่าทำแบบนั้นดีกว่านะ